วันนี้มี เรื่องหลายเรื่องนะครับ มีประมาณสิบเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ประเด็นของครม.นะครับ ผมได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเร่งรัดดำเนินการเสนอกิจกรรมต่างๆเพื่อเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมศกนี้ตลอดจนขอให้หน่วยงานต่างๆประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบถึงกิจกรรมต่างๆอย่างทั่วถึงนะครับเรามีกิจกรรมเยอะมากนะครับแต่อยากจะหา center แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจะนำเสนออย่างไรนะครับเป็นเรื่องที่ ผมเชื่อว่าทุกๆหน่วยงานมีการตั้งใจทำงานกันดีอยู่แล้วเพียงแต่ให้นำมาเข้าคณะกรรมการอำนวยการอีกทีหนึ่งวันที่เก้านี้เรื่องที่สองเป็นเรื่องขอความร่วมมือจากหน่วยงานความมั่นคง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางกลาโหมทางฐานราบพัฒนาทางกรมน ในการช่วยเหลือประชาชนใน ภาวะที่มีพายุฤดูร้อนภัยแล้งรวมถึงการจัดหากำลังพลในการเร่งขุดลอกคูคลองเพื่อให้เตรียมการความพร้อมสำหรับเรื่องการเกษตรกรรมและเร่งจัดสรรพื้นที่ของหน่วยทหารที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้แก่ประชาชนอันนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องที่เราทำมาตั้งแต่ตอนเริ่มรัฐบาลนี้นะครับเข้ามาใช้การประกอบอาชีพให้ได้ตลอดจนจัดหาพื้นที่สำหรับศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดด้วยเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่ผมลงพื้นที่ไปเนี่ยเรามีพวก มีพวกที่มีอาการทางจิตนะครับซึ่งต้องการการบำบัดและช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยการหน่วยงานหนึ่งที่สามารถช่วยได้ก็คือ กองทัพซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆอยู่ตามจังหวัดต่างๆเยอะก็มีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทางรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมมารายงานความคืบหน้า ในอาทิตย์หน้าในการประชุมครม.คราวหน้า นะครับ เรื่องที่สามจากการที่ผมได้สั่งการไปแล้วจากการลงพื้นที่ในการปราบปรามยาเสพติดให้เด็ดขาดในการประชุมครม.ในวันนี้ได้เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและตำรวจร่วมมืออย่างใกล้ชิด จัดการอย่างเด็ดขาดให้มีผลการจับกุมชัดเจนภายในเก้าสิบวันโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดเป้าหมายที่ทางปปส.ได้กำหนดเป็นพื้นที่สีแดงที่มีปัญหารุนแรงจำนวน ยี่สิบห้า จังหวัดข้อสี่ได้มีการสั่งการให้กระทรวงพัฒนาสังคมเร่งพิจารณาขอเสนอมติของสมัชชาเด็กและเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถ้าท่านจำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีสมัชชาเด็กเข้ามาพบปะพูดคุยและมีรายงานผลการทำการศึกษาว่ามีข้อแนะนำรัฐบาลอะไรบ้างนะครับก็เป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งเราเองเราก็ให้เกียรติในการที่เขาเข้าไปประชุมกันมาแล้วก็มีเรื่องดีๆที่มาเสนอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันและช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ที่ถูกใช้ความรุนแรงในสถาบันครอบครัว นะครับอันนี้วันนั้นที่เราพูดคุยกันกับเด็กไปก็ต้องเราต้องยอมรับว่าปัญหานี้มีจริงแล้วก็ต้องมีการบำบัดและเป็นการใช้ บังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจนรวมไปถึงการคุกคามเด็กในสถานศึกษาและขอให้ตำรวจแห่งชาติช่วยช่วยให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นอีก ข้อห้านะครับขอให้กระทรวงการคลังนะครับในฐานะประธานอนุกรรมการเร่งวางแผนการจัดตั้งศูนย์บริการการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จหรือที่ผมใช้ code name กันว่า One Stop Service เพื่อให้บริการแก่ประชาชนและผู้ประกอบการในรูปแบบของ Single Submission โดยให้ทดลองระบบ เป็นการ Soft Launch ภายในวันที่หนึ่ง กันยายนนี้ณด่านศุลกากรหนองคาย ถ้าท่านจำได้เนี่ยตอนที่ผมลงพื้นที่หนองคายไปเมื่อ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้การที่เราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปหมื่นล้านเป็นแสนล้านไปแล้วต้องไปเสียเวลาที่ด่านเนี่ยในการที่จะต้องผู้ประกอบการต้องมีการ เสียเวลาเยอะในการที่จะคอยที่จะสินค้าจะส่งออกไปที่ลาวแล้วต่อไปยังประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งพืช พืชหลักของเราที่ถูกส่งไปจีนเนี่ยในฤดูนี้ก็คือทุเรียนเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องระยะเวลาเป็นเรื่องสำคัญเราก็ไม่อยากให้ ผู้ประกอบการเสียประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับและให้ใช้บริการเต็มรูปแบบภายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้โดยให้คณะอนุกรรมการเร่งพิจารณาในด่านศุลกากรอื่นๆที่มีความพร้อมในการเร่งดำเนินคู่ขนานกันไปด้วยนะครับ เป็น ทดลองใช้ก็ที่หนองคายแล้วก็จริงๆแล้วหนึ่งตุลาก็อยากให้ใช้ในด่านหลักทุกๆด่านนะครับข้อที่หกได้มีการสั่งการให้กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาและจัดการปัญหาเรื่องใบอนุญาตโรงงานหรือที่เราทราบกันในชื่อสั้นๆว่ารงสี่ที่มีความล่าช้าและค้างอยู่ในระบบเป็นจำนวนมากให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันเพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการประกอบธุรกิจของภาคเอกชนอันนี้ถ้าจำได้เมื่อสัก สามสี่ ที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องนี้ร้องเรียนมามีใบอนุญาตค้างอยู่ประมาณสองร้อยกว่ากว่าใบ แล้วก็ได้รับรับการรายงานเบื้องต้นว่ามีการ ตีตีกลับไปที่จังหวัดเนี่ยเป็นร้อยนะครับแล้วก็เหลืออยู่น้อยค้างอยู่ที่ กรมโรงงานแต่ว่าเราไม่ต้องการให้เกิดการอย่างนี้เกิดขึ้นเราต้องการให้มีการอนุมัตินะครับเราทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อเอกชนจะได้ไป สร้างโรงงานแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตได้เพราะฉะนั้นนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับข้อที่เจ็ดเพื่อเป็นการส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวของรัฐบาลขอให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเร่งเร่งวางแผนการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้อย่างเต็มรูปแบบทั้งในด้านการให้การบริการสถานที่ ความปลอดภัยที่จะเน้นการดึงดูดนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวและเกิดความประทับใจแล้วก็มีการเน้นเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ ข้อที่แปดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงงานพลังงานเสนอ ดำเนินการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่ประชาชนที่จะสิ้นสุดต่อที่ที่จะสิ้นสุดลงเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนและการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจสามมาตราหลักซึ่งเมื่อครั้งการประชุมครม.ที่ ท่านสื่อมวลชนก็มีการถามมานะครับโดยมีสามมาตรการหลักคือหนึ่งตรังตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบสามบาทต่อลิตร ข้อสองราคาปลีกของ แอล พี จี ที่ระดับสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังขนาดสิบห้ากิโล ในส่วนลดของค่าไฟให้ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยแก่ผู้ใช้ ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน นะครับรายละเอียดกระทรวงพลังงานและโฆษกรัฐบาล จะเสนอต่อไปนะครับข้อที่เก้าครม.ได้มีมติขยายเวลาการยกเว้น การตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ถือถือหนังสือเดินทางจาก ประเทศอินเดียและไต้หวันนะครับเป็นกรณีพิเศษและเป็นการชั่วคราวอีกหกเดือน ถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชนี้เพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและการต่างประเทศ ของ ทั้งสองประเทศเป็นการกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ข้อสุดท้ายเมื่อเมื่อกี้นี้ทางท่านรัฐมนตรีดี อีได้มีการ เสนอผลงานของทางด้านกระทรวงดี อีร่วมกับทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีการจับกุมปราบปรามยึดทรัพย์ได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่มีความคืบหน้านะครับแต่ผมได้สั่งการไปว่าภายในอาทิตย์นี้ทางสคบ ทางกระทรวงดี อีแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องผลงานที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีการแถลงต่อไปด้วยว่าอีกสามสิบวันพี่น้องประชาชนจะได้เห็นอะไรจากสามหน่วยงานนี้นะครับ